สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดู หน่ออินทผลัมนะครับที่แทงจันทร์มา สามปีซ้อนแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ว่า ต้นแม่นะครับ เพิ่งออกเป็นปีแรกนะครับท่านผู้ชมนะครับบางจันก็ส่งเกสรไปแล้วนะครับ ครับหน่อยังเล็กอยู่นะครับท่านผู้ชม สาเหตุนะครับ ที่ ออกที่หน่อก่อนนะครับ ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะครับ แต่ว่าต้นนี้นะครับผมได้ นำหน่อมาปลูกนะครับเป็นหน่อเพาะเลี้ยงเยื่อนะครับ ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ หน่อที่ออกดอกแทงจันทร์เป็นปีที่สามติดต่อกันนี้นะครับ ติดมาจาก หน่อแม่หรือว่าหน่อพี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ จะเรียกว่าหน่อน้องหน่อลูกหรือว่าหน่อแม่หน่อพี่ ก็ไม่ผิดนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับออกจันทร์เป็นปีที่สามติดต่อกันแล้วนะครับแต่ว่า ลูกไม่ทันได้แก่จัดนะครับ ก็ร่วงทุกปีนะครับ ในสองปีแรกนะครับที่ออกแทงจันทร์ไปนะครับ ไม่ได้ทานเลยนะครับ แต่ว่าลูกยังไม่แก่จัดนะครับก็ติดฝาด เล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ จันแตกแล้วนะครับ มีสี่จันนะครับสำหรับปีนี้นะครับในปีแรกนั้นออกสองจันนะครับ ปีที่สองออกสองจันนะครับมาปีที่สามนะครับออกสี่จันนะครับ นี่นะครับจัน นะครับแต่จันเล็ก นะครับจะเล็กกว่า หน่อแม่หรือว่าต้นแม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ จะเล็กกว่าเยอะนะครับ ในปี ที่ผ่านมานะครับ ก็ไม่ได้ทานนะครับลูกแก่จัดนะครับท่านผู้ชมว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรกันแน่นะครับเพราะว่าลูกได้ร่วง แล้วก็เน่านะครับท่านผู้ชม เน่าแล้วก็ร่วงนะครับไม่ได้ทานนะครับ สำหรับลูกที่แก่จัดนะครับ แต่ลูกนะครับโตกว่า หัวนิ้วแม่มือนะครับไม่ทราบว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับเป็น ลูกสีเหลืองนะครับเมื่อลูกเข้าสีนะครับ สีเหลืองก็คล้ายๆกับบาฮีเหลืองนะครับ แต่ว่าลูก ไม่ใช่บาฮีเหลืองนะครับท่านผู้ชมนะครับ หน่อไม่ใหญ่นะครับ หน่อนี้ก็เท่ากับต้นขาของผมนะครับไม่ใหญ่ แต่ว่า หน่อน้องหรือว่าหน่อแม่นะครับ จะใหญ่ต่างกันมากนะครับท่านผู้ชมนะครับดูนะครับ ใหญ่ต่างกันมากเลยนะครับ ครับแต่หน่อนี้นะครับที่ติดมา กับต้นแม่ในช่วงนั้นครับไม่แทงจันเลยนะครับ ตลอด เกือบเกือบสามปีที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ก็มีหน่อนี้แหละครับที่แทงจันนะครับ แล้วก็ มีหน่อน้องเกิดขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับ ครับจำนวน สามหน่อนะครับ ก็ต้องรอดูกันในปีนี้นะครับว่าจะได้ชิมไหมนะครับจะได้แก่จัดไหมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หน่อแม่หรือว่าหน่อพี่นะครับหน่อน้องนะครับสำหรับหน่อน้อง สองปีที่ผ่านมานั้นนะครับร่วงหมดนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ทานลูกแก่จัดนะครับ ก็ยัง ไม่รู้รสชาติที่แน่นอนนะครับที่ชัดเจนว่า จะอร่อยหรือไม่อร่อยหรือว่าติดฝาดมากน้อยขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม นะครับ แต่ว่าลูกไม่แก่จัดติดฝาดอยู่เล็กน้อยนะครับสำหรับ ต้นนี้นะครับไม่ทราบว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ ท่านผู้ชมก็คอยติดตามชมดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับ หน่อน้องหรือว่าหน่อลูกนะครับ ที่ออกดอกแทงจันทร์ในปีนี้นะครับผมก็จะผสม เกสรดูว่า จะลูก สมบูรณ์ไหมนะครับเมื่อลูกโตขึ้นนะครับจะร่วง ไหมเหมือนกับปีที่ผ่านมาไหมนะครับท่านผู้ชม นะครับผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะอัปเดตเป็นระยะนะครับว่า ผลของ อินทผลัมต้นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นของนอหรือว่า เป็นของ ต้นแม่นะครับ หรือว่าหน่อพี่แล้วก็หน่อน้องนะครับแล้วแต่จะเรียกกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นระยะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ